ผมไปกินข้าวได้แล้ว
เฮ้ยใจเย็นมาก่อนใจเย็นก่อน นี่คือด่านทดสอบของฉันทำไปดูดิ
นะว่าไงนะ นี่ด่านทดสอบของพี่คือทุเรียนทัศโนแมนจิกกอนเดนะโอ้ย
มันไม่ใช่ด่านธรรมดาแต่มันเป็นด่านที่โคตรยาก
โอเคท่านลองดูดิ
โอเค มา
เฮียพี่หายไหนวะ
อ๋อละเอาละเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยอะมาเดี๋ยวฉันเริ่มเลย วุ๊บ หน้าแบบเท่ๆแต่ไม่ก็
วิธีชาเศร้าเลยเข้าตัว เดี๋ยวก็เก็บวัตถุ กระโดด เออ นี่คือวิชาวิธีคือวิชา นี่แหละเป็นไงบอกแล้วว่าอะไรไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาผีนะธรรมดาดิ
เออไม่เป็นไรหรอกอะ
เออ
โอเคพูดนายได้เลย
ถ้างั้นฉันเริ่มก่อน
เอาล่ะที่มันเป็นตัวอย่างให้นายดู
แต่ว่า ฉันทำไม่ได้ โอเคทำได้แล้ว
มุ้ย
เออเออ เออไม่เป็นไรเออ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  เออ
เอ้ยจบ เออ ผมทำได้แล้วพี่บอกทำได้แล้วแต่พี่ภูมิใจ
เออ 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 เออฝากชาวพนักกิจกูด้วย โอเคเดี๋ยวชาวพนักกิจให้ เออ พี่ไปชาวพนักกิจด้วยกันไหม
โอ้ไม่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  ไม่ผมว่าไม่เลย
เออเราไปชาวพนักกิจด้วยกันเถอะเออเอีย เอีย เจือนเออ เอีย เออ เออ เออเอียกูตายแล้ว